มาดูนะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้วันนี้นะคะ ภาษาไทยนะคะ เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับ การแยกข้อเท็จจริง และข้อคิดเห็นออกจากเรื่องที่อ่านนะ หรือเรื่องที่เราฟังดูนะคะมาดูต่อไป นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาดูนะคะความข้อเท็จจริงนะ ข้อเท็จจริงหมายถึงอะไรนะคะ เด็กๆมาดู ข้อเท็จจริงก็หมายถึงข้อมูลที่มีอยู่จริง มีหลักฐานให้เห็น สามารถนำข้อมูลนั้นไปวิเคราะห์ได้ว่าจริง หรือเท็จ เท็จก็คือไม่จริงนั่นเองนะคะ โดยข้อความที่เป็น ข้อเท็จจริงนั้นจะไม่มีนะข้อความที่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเจือปนอยู่เลยนะคะ ต่อมามาดูค่ะ ลักษณะของข้อเท็จจริงเป็นยังไง ไปเลยนะ เด็กๆนะคะ ในรูปนี้นะคะนักเรียนสังเกตนะ ลักษณะโอ้ปิดไมค์เลยค่ะลูก โอเค นักเรียนมาดูนะคะ ลักษณะของอะไรนะเมื่อกี้นะจะทบทวนไปดูจริงนะลักษณะของข้อเท็จจริง มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเป็นตัวเลข ข้อที่จริงก็คือเป็นตัวเลขที่มาจากการพิสูจน์ หรือการคำนวณจากสูตรคณิตศาสตร์ หรือว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ซึ่งพวกนี้จะเป็นคำตอบที่ชัดเจนนะคะจากการหาสูตรนะ ที่สองเลยก็คือ ข้อ เท็จจริงจะเป็นตัวเลขที่มาจากการสำรวจนะคะนักเรียนเปลี่ยนไมค์ให้คุณครูด้วยนะเสียงดังมากเลยลูก เช่นนะคะ เอาใหม่นะคะ ข้อเท็จจริงนะคะ ข้อ เท็จจริงข้อที่สองก็คือเป็นตัวเลขที่มาจาก อะไรคะจากการสำรวจ การสำรวจก็คือ การลงพื้นที่นะคะ ไปเก็บข้อมูล เ
ย้อนอดีต
ก็บตัวเลขนะคะ
เขาคือย้อนอดีต
แล้วก็อะไรคะ
2564กลายเป็น 2463 462
นักเรียนมาดูนะคะ การเก็บข้อมูลยังไงบ้างนะคะ เพื่อมาเก็บไว้ใน ที่เป็นส่วนตัวของเรานะคะ อย่างเช่นคุณครูมีตัวอย่าง การเก็บข้อมูลนักเรียน ในห้องมีกี่คน อย่างเช่นนักเรียนในห้องป .4/1 มีกี่คน มีผู้ชายกี่คน มีผู้หญิงกี่คน นะ อุบัติเหตุในเมืองไทยเพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์ในปี 64จากปี 63 ที่ผ่านมานะคะเปรียบเทียบจากปี 63 ที่ผ่านมานะคะหรือ งูพิษในป่าเมืองไทยมีกี่สายพันธุ์ หรือคนติดเชื้อโควิด -19 มีกี่คน อันนี้ก็คือข้อเท็จจริงนะคะที่เป็นตัวเลขที่มาจากการสำรวจนะคะโอเคต่อไป ข้อเท็จจริงข้อที่3ก็คือเป็นข้อมูลที่มีหลักฐานที่พบในหนังสือนะคะ อย่างเช่นไก่มีสองขา นะคะ ขาดวิตามินดีผิวหนังจะเหี่ยวง่าย สงครามโลกครั้งที่สองมีคนเสียชีวิตมากมาย โลกหมุนรอบตัวเอง กอไก่ไม่เอกหายไปนะคะตรงนี้นะคะกอไก่ ออกเสียงว่ากอ
ครูเรียนถึงกี่โมง
ก็แปลว่าพระเจ้านะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อเท็จจริง มีข้อมูลมีหลักฐานที่พบในหนังสือนะคะ ต่อไป นะ ข้อที่4ก็คือข้อเท็จจริงที่เป็นข้อมูลนั้นนำมาพิสูจน์ได้ ด้วยหลักเหตุผลทางวิทยาศาสตร์
ครูครับ
ค่ะ ไม่ฟังเลยอะไรคะลูก อะไรคะ ถามแล้วนะคะถามแล้ว ไม่พูดต่อเลยมาเรามาเรียนต่อกันเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะในรูปนี้ คนนี้กำลังกินขนมหวานนะคะเขาบอกว่าก็ได้ประโยคว่ากินแป้งและน้ำตาลเยอะไป
อันนี้เป็นการ์ตูนนะคะ
จะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ถูกไหม เราก็ไปคะไปเปิดดูในหนังสือนะคะไม่ว่าจะเป็นสุขศึกษาหรือวิทยาศาสตร์นะคะ เราไปเปิดดูแล้วไปเจอข้อมูลถูกไหมถูกค่ะเหตุผลเพราะว่าได้รับพลังงานนะจากคาร์โบไฮเดรตมากเกินไปจึงสะสมเป็นไขมันแล้วก็ทำให้อ้วนอันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้นะคะ มีหลักฐานคือจากหนังสือ สุขศึกษาหรือว่าวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะให้เรียนดูรูปนี้นะ เป็นรูปที่สวยงามมาก ไม่ได้โฟกัสที่กองไฟแต่ไปโฟกัสที่ ขอบฟ้านะคะจะเห็นเป็นแสงสีแดงนะคะสีส้มสวยงามมากเลย บ่งบอกให้เห็นถึง ในเวลาที่ดวงอาทิตย์ ตกดิน นะคะ ในประโยคเขาบอกว่า เฮ้ย พระอาทิตย์ ตกทางทิศตะวันออกอ้าวจริงหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจนะ ไปดูซิ ในวิชาสังคม นะคะ ไปดูซิหรือวิชาวิทยาศาสตร์นะไปเปิดดูหนังสือเปิดดูตำรา พอเปิดแล้วเป็นไงคะอ๋อผิด มีที่ไหนนะดวงอาทิตย์ตกทางทิศตะวันออกนะ ผิดเพราะว่าอะไรเหตุผล เมื่อเราเปิดดู ก็จะพบว่าเพราะโลกหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปยังทิศตะวันออกดังนั้นดวงอาทิตย์จะต้องเป็นไงคะ ตกทางทิศตะวันตกนั่นเองนะซึ่งประโยคข้างบนนี้ก็คือผิดนะคะนี่คือการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะจาก หนังสือวิทยาศาสตร์หรือสังคมศึกษาก็ได้นะคะ ที่เราได้เรียนไปนะ ต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริงข้อที่5เป็นข่าวสาร มีหลักฐานนะคะ แล้วก็ พบจากสื่อต่างๆนะคะเช่น เนี่ยในรูปนี้นะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเขากำลังทำอะไรอ่านหนังสือพิมพ์ อ่านวารสารนะคะ ซึ่งเป็นไงคะ ข้อมูลมีอยู่จริงมีภาพประกอบ มีนักข่าวไม่ใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปอันนี้คือข้อเท็จจริงที่มีข่าวสารหรือว่ามีหลักฐานที่พบจากสื่อต่างๆสื่อต่างๆไม่ได้มีแค่หนังสือพิมพ์ มีจากไหนบ้าง จากวิทยุจากการฟังวิทยุจากการดูโทรทัศน์ จากอะไรคะจากสื่อออนไลน์การโฆษณาต่างๆนะคะ โอเคนี่ก็คือเป็นข่าวสารที่มีหลักฐานนะคะ โอเคต่อไปนะคะ ข้อเท็จจริงข้อที่6เป็นข้อมูลที่เราไปพบเห็นด้วยตนเอง นะคะ ข้อเท็จจริงที่เห็นกับตาพวกนี้นะคะ ไปพบด้วยตนเองก็หมายถึงว่า ดูด้วยตานะคะเกิดจากการไปไหนล่ะไปท่องเที่ยว ไปในอีกไปทัศนศึกษา ไปเปิดหูเปิดตานะคะไปเจอเองไปดูเองเหมือนกับสุภาษิตที่ว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะซึ่งสิ่งที่เราไปเห็นไปเจอนั้นก็เป็นข้อมูลที่ เป็นข้อเท็จจริงได้นั่นเองนะคะ ต่อไป รู้ได้ไง ว่าเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง นะคะ จะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่ข้อเท็จจริงดูแล้วข้อเท็จจริงมันมีหลักฐานใช่ไหมมีหลักฐานพิสูจน์ได้ มีสิ่งอ้างอิง แต่เราจะรู้ได้ยังไงนะคะ ว่าเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง มาดูค่ะ มันจะอยู่ยังไงมันจะมีข้อคิดเห็นซ่อนอยู่นั่นเองนะคะ สำหรับข้อเท็จจริง สำหรับข้อคิดเห็นนะคะ มาดูต่อไป ข้อคิดเห็นนะคะเรียนมาดู ข้อคิดเห็นเขาบอกว่าเป็นข้อมูลที่มีความรู้สึก ความคิดส่วนตัวแทรกอยู่ จำให้ดีนะฟังให้ดีนะคะ ข้อคิดเห็นเมื่อกี้คุณครูพูดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงมันจะเป็นเรื่องจริงแต่ณเวลานี้เรามาอยู่ที่เรื่องของ ข้อคิดเห็น นะคะ ในรูปนี้เป็นรูปดาราเป็นรูปคนสวยไม่ใช่นะเป็นรูปคนสวยที่สุดในโลก ไม่ใช่ที่สุดติดอันดับ2ของโลก เขาชื่อว่าลิซ่า เป็นสาวสวยติดอันดับ2ของโลกซึ่ง ในความคิดของครู สวยแหละนะ สวยจริง เด็กๆก็อาจจะบอกว่าสวย หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าสวย แต่ หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าไม่สวยไม่สวยเท่าไหร่น่ารักมากกว่า อาจจะมีคนสวยกว่านี้อีกนะอันนี้ก็คือเป็นไงคะ
ครูครับตอนนี้
คือ นี่ก็คือความรู้สึก แล้วก็แทรกความคิดส่วนตัวลงไปด้วยเราเรียกว่า ข้อนี้ก็คือ ความคิดนั่นเองนะคะข้อคิดเห็นของเรานั่นเองนะคะ
ครูครับ
ต่อไป
ครูจะออกตอนไหนครับ
ทำไมล่ะคะลูกคุณครูสอนอยู่นะลูกนะ หนูถามทำไมล่ะคะ ต่อไปเรามาดูต่อไป ฟังคุณครูให้เข้าใจก่อนหนูจะถามคุณครูเพื่ออะไรคะลูกหนูจะออกก่อนใช่ไหม ใช่ไหม วันนี้เราเรียนกัน หนึ่งคาบใช่ไหมคะลูกเราจะหมดเวลาอยู่ที่ 11 นาฬิกาตรงใช่ไหมคะ ในวิชาภาษาไทยเพราะฉะนั้นเด็กๆถามไม่ต้องถามนะคะลูกนะคุณครูสอนนักเรียนก็ตั้งใจฟัง นะคะจะได้ทำอาจจะได้เข้าใจในบทเรียนว่าคุณครูมีงานให้ทำด้วยนะนักเรียนมีธุระเหรอคะ ถ้ามีธุระขออนุญาตครูแล้วก็ไปได้นะบางทีคุณเพื่อนเขาตั้งใจฟังอยู่เรามาพูดแทรก มันก็จะเป็นไงคะ มันก็เหมือนกับว่าเรา ขัดจังหวะคุณครูในระหว่างที่สอนแล้วก็เป็นมารยาทของผู้ฟังด้วยนะคะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ
ครูครับผมเปลี่ยนเครื่องมานะครับครู
ข้อมู ลที่มีความรู้สึกความคิดส่วนตัวนี้แทรกเข้าไปอีกตัวอย่างนี้ก็คือ การที่ในภาพนะคะลูก การอยู่คนเดียวเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ ดูคำว่าน่าเบื่อ นะคะ น่าเบื่อ ก็เป็นอะไรคะเป็นความรู้สึกนะ จริงๆแล้วเขาอาจจะมีความสุขของเขาก็ได้ใช่ไหม หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะบอกว่า บางคนบอกว่า ไม่น่าเบื่อหรอกสนุกดีนะนี่มันก็คือความคิดเห็นหรือว่าความ รู้สึกนั่นเองซึ่งมันก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะเป็นความคิด เห็นภาพแล้วเอ๊ะเขาน่าจะเหงา เขาน่าจะน่าเบื่อ หรือบางคนอาจจะเขาบอกบางคนจะว่าเขามีความสุข เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาสบายดี เขาอิสระอันนี้คือเป็นความรู้สึกนะคะเป็นข้อคิดเห็นของเรานั่นเองนะคะ ต่อไป ข้อคิดเห็นเป็นข้อมูลที่มีความรู้สึกแทรกอีกอันหนึ่งก็คือตัวอย่างนี้นะคะ ดาราคนนี้แต่งกายไม่เหมาะกับงาน คำว่าไม่เหมาะนักเรียนดูนะคะไม่เหมาะตัวนี้คือความรู้สึกค่ะเป็นข้อคิดเห็นส่วนตัว บางคนก็อาจจะบอกว่าอุ๊ย เหมาะแล้วแหละสวยนะเพราะว่า เหมาะสมกับรูปร่างหน้าตา เป็นชุดที่แบบ ทันสมัย เข้ากับ งานบางคนก็คิดแบบนั้นบางคนก็จะบอกไม่สวยหรอก ในกรณีที่คนเนี้ยบนะคนเป๊ะ น่าจะแต่งแบบนั้นแบบนี้มากกว่าอันนี้คืออะไรคะ ความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นนั่นเองนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริง ต่อไป มาดูประโยคนี้ค่ะ ทุ่งหญ้าแห่งนี้น่าอยู่มาก อยากมานั่งเล่น คำว่าน่าอยู่กับอยากนักเรียนดูนะคะอันนี้ก็คือความคะความรู้สึกนะ เห็นทุ่งหญ้าแล้วโอ้น่าอยู่มากเลยนะ อยากมานั่งเล่นจังเลยก็หมายความว่าตัวเราอ่ะอยากเข้าไปนั่งเล่นอยู่ตรงนั้นคงจะเย็นสบาย คงจะร่มรื่น อากาศคงจะดีนะ อันนี้ก็คือความรู้สึกนั่นเองนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริงเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดู นอกจากนั้นนะคะ ข้อคิดเห็นยังเป็นข้อมูลที่มีคำแสดงการคาดเดาในประโยคด้วยนะคะเช่น ประโยคนี้ วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนน่าจะตก เพราะเมฆครึ้ม ดูคำว่าน่าจะ น่าจะก็คือการคาดคะเนคาดเดาซึ่งเราไม่รู้ว่ามันจะตกจริงไหมนะคะนี่ก็คือเป็น ข้อคิดเห็นนั่นเองนะคะ ต่อไปนะประโยคนี้โควิด -19 อาจจะไม่กลายพันธุ์ในประเทศไทย คำว่าอาจจะก็เหมือนกันเป็นความคิดส่วนตัวความคิดเห็นนะคะซึ่งไม่รู้มันจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะ ฉันคิดว่า เราอาจโชคดีคิดว่าอาจก็เหมือนกันนะคะเป็นการคาดเดาล่วงหน้าซึ่งเป็นความรู้สึกเป็นข้อคิดเห็นไม่ใช่ข้อเท็จจริงนั่นเองนะคะ ต่อไป เรียนมาดู ข้อคิดเห็นเป็นข้อมูลที่มีคำเสนอแนะ นะมาดูในประโยคนี้นะคะ นักเรียนควรแต่งกายให้ถูกระเบียบ คำว่าควรเนี่ยคือค่ะข้อเสนอแนะนะคะเป็นความรู้สึกเป็นความคิด คนไข้ควรดูแลการรับประทานอาหารให้ดี พ่อแม่ที่ดีต้องอารมณ์เย็นควรต้องคำพวกนี้ก็คือข้อเสนอแนะ จากความคิดเห็นนะคะ จากความรู้สึกซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะคะ ต่อไป ข้อคิดเห็นเป็นข้อมูลที่มีคำเปรียบเทียบด้วยนะคะมาดูค่ะประโยคนี้ หาดทรายของระยองมีสีขาวเหมือนกระดาษ คำว่าเหมือน เป็นไงคะเป็นคำเปรียบเทียบนะ ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าอุ้ย ไม่ใช่หรอก หาดทรายระยองอาจจะ มีสีขาวเหมือนอะไร เหมือน รองพื้นของที่หน้าของเราก็ได้ นะคะซึ่งนี่ก็คือการเปรียบเทียบแล้วแต่นะคะคนจะเปรียบเทียบเหมือนอะไรนะคะอันนี้มันก็คือเป็นประโยคที่ เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองนะคะเธอสวยดั่งนางฟ้าในเทพนิยาย นะคะ คำว่าดั่ง คำว่าเปรียบเสมือนก็เหมือนกันนะคะเป็นคำเปรียบเทียบซึ่งนั่นก็คือเป็นความคิดเห็นนะคะไม่ใช่ข้อเท็จจริงนั่นเองนะ ต่อไป ถ้ามีลักษณะแบบนี้ ใช้คำแบบนี้ เป็นข้อคิดเห็นไปเลยนะคะก็คือ เนี่ยคะมีการคาดเดา มี คำเปรียบเทียบ มีอะไรอีกอ่ะ มีอะไรอีกคะ และเยอะแยะเลยใช่ไหม ที่เป็นความรู้สึกนึกคิดของเราอันนั้นเราจึงเรียกมันว่าเป็นข้อคิดเห็น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนั่นเอง นะคะ เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะ เป็นยังไงบ้างเข้าใจไหม เข้าใจไหม ระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นะคะ เข้าใจว่ายังไง มาดูสรุปนะคะ สรุปแล้วก็คือเรามาสรุปพร้อมกันมาช่วยกันสรุปนะคะ สรุปได้ว่ายังไงระหว่างข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เมื่อคุณครูให้นักเรียนทำงาน หรือทำแบบฝึกหัด ลองสรุปสิ ข้อเท็จเริ่มจากข้อเท็จจริงก่อน นะคะ ข้อเท็จจริงคืออะไรคุณครูย้อนไปเพื่อให้เรียนเข้าใจ ข้อเท็จจริงคืออะไรคะลูกตอบพร้อมกันสิ ให้ตอบและตอบนะคราวนี้นะเวลาคุณครูสอนนะชอบพูดขึ้นมาทีนี้มาใครจะตอบมาตอบเลย ข้อเท็จจริงคืออะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
ความจริงครับ
ข้อเท็จจริงคืออะไรนะคะลูก
ความจริงครับ
คือความจริงพิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ได้ไหมคะลูก
ได้
ได้ค่ะ
ความจริงพิสูจน์ได้มีหลักฐานไหม
ค่ะ
มีครับ
มีหลักฐานอาจจะเป็นเอกสารเป็นของจริง
ค่ะ
เป็นรูปถ่ายก็ได้นี่คือข้อเท็จจริงนะคะมาดูข้อคิดเห็นล่ะ ข้อคิดเห็นคืออะไรคะลูก ติ๊กตัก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 
ไม่ใช่ข้อแท้จริง
ไม่เท็จจริง
ข้อคิดเห็นไม่ใช่ข้อเท็จจริงเช่น
อาจจะไม่ใช่ข้อ ที่จริง
อะไรคะ เช่น
แม่คุณขนาดนี้ฝนอาจจะตก
เช่นเปรียบเทียบค่ะ
การเป็นข้อเท็จจริง ก็จะเป็นการส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นการแสดงความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็น ข้อเท็จข้อคิดเห็นใช่ไหมลูกก็คือการแสดงความรู้สึกหรือความคิดเห็นหรือความเข้าใจนะคะของบุคคลซึ่งเป็นไงคะพิสูจน์ได้ไหม พิสูจน์ได้ไหมข้อคิดเห็นพิสูจน์ได้ไหม
ไม่ได้
ได้
พิสูจน์ไม่ได้เลยนะคะข้อคิดเห็นนะพิสูจน์ไม่ได้เลยนะดังนั้นนะคะเด็กๆการรู้จักแยกข้อเท็จจริงนะคะและข้อคิดเห็นจะทำให้นักเรียน สามารถแยกนะสามารถแยกแล้วก็ประเมินความน่าเชื่อถือของเรื่องที่อ่าน จากเรื่องที่ฟังจากเรื่องที่ดู ได้อย่างมีเหตุมีผล สามารถนำไปใช้ตัดสินแล้วก็แก้ปัญหาได้นั่นเองนะคะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ในแบบฝึกหัด นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลย นักเรียนเอาแบบฝึกหัดขึ้นมาเลยนะคะ อยู่ที่หน้า121นะคะ เปิดไปนะคะแบบฝึกหัด หลักภาษาไทยนะคะหน้า121ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง เปิดไปนะคะ หน้า121ค่ะ ในเรื่องที่3นะคะ การแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ ให้เด็กๆอ่าน ให้เด็กอ่านเนื้อเรื่องนะคะ แล้วก็วิเคราะห์ข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นนะคะ แล้วก็เราก็จะมาตอบคำถามอยู่ที่หน้า122กันนะคะ
แบบฝึกหัดหรือ